เงาะติดขนาดนี้ถือว่าติดดกแล้วนะ
ดกค่ะ
นี่นะครับช่อหนึ่งประมาณนี้นี่นะ
ถ้าขนาดนี้ถ้ามีทุกต้นก็ยิ้มได้เลยเนี่ย
นี่
เขาบอกว่าผสมตัวผู้ฉีดทั้งต้นดีผมก็ฉีดเลยพอฉีดมาปั๊บออกมาดูลูกเป็นตัวผู้หมดแล้วผมเลยไม่เข้าสวน4 วัน พ่อเขามาเขาเดินอีก
<laughs> คิดว่าไม่ได้แน่เที่ยวรุ่นนี้
ครับ พ่อเขาบอกโอ้โหลูกมันขึ้นทั้งต้นเลย
วันนี้ผมมาสวนเงาะของป้าจันหามคนในที่คิดอยากจะปลูกเงาะเงาะทำยากทำง่ายยังไงระยะต้นเขาปลูกกี่เมตรครับนี่8 เมตรได้ไหม
อันนี้ตอนที่ลงอะมัน
น่าจะ10
ไร่หนึ่ง25 ต้นค่ะ
ไร่หนึ่ง25 ต้นนะครับช่วงเราปลูกนี่ใช้เวลากี่ปีมันถึงจะได้ผลผลิต
ส่วนมากจะ3 ปีกว่า 3 ปีก็เริ่มมี
3 ปีกว่า
นิดๆหน่อยๆแต่มีไม่เยอะ
3 ปีกว่าเริ่มติดแล้ว
เริ่มติดแล้ว
ช่วงที่เราบำรุงรักษาต้นเล็กๆนี่เราให้ปุ๋ยเดือนหนึ่งกี่ครั้ง
ครึ่งเดือนก็หว่านไปเรื่อยๆค่ะ
15 วันครั้ง
ค่ะ
นะครับคือให้ปุ๋ยธรรมดานี่แหละนะ
ธรรมดาค่ะ
ถ้าเป็นก็คือเร่งต้นเฉยๆ
ค่ะเลี้ยงต้นเฉย
บำรุงต้น 15 วันครั้ง15 วันครั้ง
ๆค่ะ
แล้วน้ำเนี่ยถ้าเป็นฤดูแล้งเนี่ยให้บ่อยไหมครับ
3 วัน 2 วันวันที่
3 วันครั้ง
3ก็เริ่มละ
3 วันครั้ง
2 วัน 2 วัน 3 วันไม่เกิน
นี่สปริงเกอร์เอาแบบนี้เลยนะครับมีตัวเดียวโดดๆเลย
ตัวเดียวค่ะตัวเดียว
ตอนเล็กๆนี่แบบนี้ไหมครับ
แบบเดียวค่ะแล้วก็เปลี่ยนแค่นั้นเองมันเสียก็เปลี่ยน
แบบเดียวเลย แล้วเราปล่อยกี่นาทีครับเวลาให้น้ำ
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
อ๋อครึ่งชั่วโมงโอ้แสดงว่ากินน้ำเยอะอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นใหญ่นี่ครึ่งชั่วโมง
ต้นใหญ่นี่ไม่รู้แฟนก็ให้ประมาณ40 นาที
แต่ตอนเล็กๆนี่ให้ครึ่งชั่วโมง 30 นาที
ครึ่งชั่วโมงค่ะค่ะ
อ๋อแล้วให้ปุ๋ยนี่15 วันครั้ง
15 วันครั้งค่ะ
ตอนเล็กๆ
ค่ะเป็นเล็กก็นิดๆไม่เยอะปุ๋ยไม่เยอะ
ปุ๋ยก็ไม่เยอะก็เพิ่มตัวต้นโตขึ้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ 3 ปีนี่เริ่มให้ผล
เริ่มได้
เริ่มให้ผลผลิตได้แต่คราวนี้ผมถามหน่อยว่าก่อนที่มันจะออกดอกติดผลนี่เราให้ปุ๋ยตัวไหนเราต้องเปลี่ยนปุ๋ยไหม
ต้องถามแฟนเพราะว่าตอนที่เขามาทำดอกเราไม่เคยรู้เรื่องเขาเลยค่ะ
อ๋อ
ต้องถามแฟน
ตอนทำดอกมันก็ต้องเปลี่ยนปุ๋ย
เป็นปุ๋ยค่ะมันจะมีปุ๋ยมันจะมีพวกสารอาหารพวกนี้ช่วย
อ๋อมีฮอร์โมนช่วยฉีด
ฮอร์โมนช่วยฉีด
แล้วผมถามหน่อยว่าต้นใหญ่ๆขนาดนี้นี่กี่ปีแล้วครับนี่
นี่8 ปีค่ะ
8 ปี8 ปีถ้าผลผลิตมันเต็มจริงๆนี่ต้นหนึ่งมันได้กี่กิโล
ก็น่าจะเป็น10 ตะกร้าก็น่าจะเป็น
10 ตะกร้า10 ตะกร้าหนึ่งก็ได้ 25
7-8 ตะกร้า 7-8 ตะกร้าบางทีตะกร้าก็18เนาะ18
ตะกร้า25 โลไหม
18 กิโล
18 กิโล
ค่ะ18 กิโล
ประมาณ8 ตะกร้า
8 ตะกร้ามัน10 ตะกร้ามันตามแต่มันดกไม่ดก
10 ตะกร้าก็น่าจะประมาณสัก100 กว่าอยู่นะ
ไม่ถึง
100 ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ100 กว่ากิโลได้
ประมาณ 100 กว่ากิโลต่อต้นเนาะ
ที่มันดกๆนะ
เงาะนี้ออกปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง คือออกตามฤดูกาลเลย
ตามฤดูกาลค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกดอก
เลื่อนไม่สมากไม่เลื่อนกับประมาณเดือนหนึ่ง
เมษานี่ต้องได้กินแน่
เริ่มเมษาก็เริ่มแต่บางคนก็ทำเร็วที่ก็ทำแบบ
เริ่มเมษา
เหมือนก็ต้นก็พร้อมอะไรพร้อมเลยเขาจะออก
อ๋อ
ประมาณมีนาไปมีนาก็เริ่มเก็บกันแล้ว
อันนี้มาดูนะครับ
แต่เราหลังเมษายังไม่ได้เก็บเลย
ปีนี้เงาะนี่มีหลายรุ่น
ค่ะขายแต่ของ
ปีนี้เงาะมีหลายรุ่นอันนี้เงาะพันธุ์อะไรครับนี่
สีทองค่ะเอ้ยเงาะโรงเรียนไม่ใช่สีทองโรงเรียน
อ๋อ ท่านผู้ชมปีนี้เงาะมีหลายรุ่นนะครับอากาศมีส่วนไหม
เป็นก็อากาศมีอากาศอากาศเป็นก็อากาศ
อากาศมีส่วน นี่นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมสวนว่าคนไหนคิดอยากปลูก โหสวัสดีครับสวัสดีครับโหมารบกวนเลยวันนี้
เนี่ยอาจารย์เนี่ยตัวจริง มาเลยเนี่ยเสียงจริงตัวจริงเลยเนี่ย <laughs> เหนื่อย
ต้องคุยเท่าแก่ครับ
<laughs>
ผมอยากให้ดูทุเรียนทุเรียน
<laughs> เดี๋ยวขอความรู้เงาะสักหน่อยหนึ่งเนี่ยตัวจริงเสียงจริงมาแล้วนะครับ ผมถามหน่อยนี่เงาะนี่นะครับ ช่วงที่จะออกดอกเนี่ย
นี่อาจารย์เนี่ย มันเหมือนตกไซส์เนี่ยมันใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อมันตกไซส์
เป็นกระเป๋านี่อย่างเงี้ยขายไม่ได้เลย
นี่มาดูซิเขาเรียกว่านี่เขาเรียกว่าเงาะตกไซส์นะครับขอดูหน่อย
เนี่ยตกกระเป๋าเป็นกระเป๋า
เนี่ย
เนี่ยกระเป๋าทิ้งเลยอย่างเงี้ย
นี่นะครับคือเงาะนี่มีปัญหาคือมันแบนนี่เนี่ยเขาเรียกว่ามันแบนนี่มันแบน
เขาเรียกเงาะกระเป๋า
เงาะกระเป๋าแบนๆนี่นะครับนี่ตกไซส์นะครับ
ตกไซส์
ขายนี่ราคาไม่ดี
ไม่มีใครซื้อค่ะ
มีใครซื้อราคาไม่ได้นะครับนี่
<laughs>
เขาเรียกว่าเงาะกระเป๋าชาวสวนเรียกเงาะกระเป๋านะครับเกิดอาการขาดอาหารบ้างขาดน้ำบ้างแล้วมันไม่เบ่งมันก็เลยเนื้อน้อย ท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมานี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับอยากรู้ว่าก่อนที่จะออกดอกเนี่ย เราให้ปุ๋ยตัวไหนครับ สะสมทำใบก่อนที่จะเอาดอกนี่
ปีนี้ผมให้สูตรตัวหน้าต่ำ
ตัวหน้าต่ำ
ฮะ ถ้าเป็น
ถ้าเป็นของปนินทองก็76 16อย่างนี้
ใช่ครับ76 16ครับ
ใส่ไปต้นหนึ่งเนี่ยกี่กิโลครับนี่
แล้วแต่ทรงพุ่มครับ
แล้วแต่ทรงพุ่ม
ครับทรงพุ่มใหญ่ก็ให้มาก
ถ้าต้นประมาณนี้ประมาณกี่กิโลฮะถึงโลไหม
กว่าครับ
กิโลครึ่งได้ไหม
ได้
ต้นละกิโลครึ่ง อันนี้น่าจะประมาณกี่ปีแล้วครับเงาะนี่
เงาะ9 ปี
พอเราให้ตัว7 16 16ปนินทองไปนี่ห่างกันกี่วันเราถึงให้อีกรอบหรือให้รอบเดียวเลย
ปีนี้ปุ๋ยมันแพงผมก็ให้รอบเดียว
ให้รอบเดียว
ครับ
ให้รอบเดียวเส
แล้วก็ทีนี้เราก็ พ่นทางใบ
พ่นทางใบ
สูตรเร่งดอก
อ๋อฮอร์โมนบำรุงดอกกระตุ้นการออกดอก
ครับกระตุ้นการออก
แล้วเรามีการงดน้ำไหม
ถ้าใบมันแก่
ถ้าใบ
เราก็จะงดน้ำ
งดกี่วันครับ
ผมงดจนกว่า มันจะแล
แต่
ใบมันโศก
อ๋อต้องลดให้มันโศกเหมือนกัน
ใบมันห่อหน่อยครับ ไม่งั้นมันจะออกยอด
มันจะออกยอด
ครับ
พอใบมันโศกนี่เราให้น้ำจากก่อนที่เราจะงดน้ำแล้วให้วันหนึ่งกี่นาทีกี่ชั่วโมง
ผมให้น้ำวงแคบ
คือสามารถหลีน้ำได้นะครับ ตัวนี้หลีน้ำได้เปิดน้ำแรงได้หลีเพื่อให้มันออกระยะนี้ ระยะทรงพุ่มนะครับนี่ลีนะครับ
ถ้ามันถึง
ตัวนี้สามารถเปิดหลีน้ำได้เปิดให้น้ำออกเยอะได้หลีน้ำได้นะครับ คือให้น้ำตามทรงพุ่ม
คือ ถ้าเราให้น้ำกระจาย มันดูดปุ๋ยขึ้นไปมันจะเลี้ยงข้างล่างก่อนข้างล่างมันก็ จะออกเป็นใบ
ออกเป็นใบ
เราต้องให้ข้างบนพอข้างบนเป็นดอกปั๊บเราถึงค่อยๆเพิ่มน้ำให้มันกระจายออก
ค่อยวงกว้างขึ้น
ครับ
แล้วให้น้ำนี่หลังจากเราปล่อยมันโศกแล้วดอกมันจะมาแล้วนี่เราให้น้ำทุกวันไหมครับ
ไม่ครับผมให้ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
2 วัน
2 วันครั้ง
2 วันติดกันเลยแล้วเราก็เว้นดู
2 วันติดกันเลย ถ้ามันขึ้นแบบนี้อ่ะ
ถ้าขึ้นอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้มันเป็นใบ เราก็ต้องงดน้ำหรือถ้ามีฝนถ้ามันมาแรงเกินไปเราก็ต้องฉีดกดปิดใบเลย
ใบ ฉีดปิดใบ
ใบอันนี้มันจะหลุด
ตรงนี้นี่ดอกหรือใบ แบบนี้
ตัวนี้ถ้าเป็นตอนช่วงออกดอกอันนี้มันจะเป็นถ้าเราอดน้ำตัวนี้หลุดปั๊บอันนี้จะขึ้นเป็นตาดอก
ตาดอกเลย ช่วงนี้การที่มันเป็นตาดอกเรายังให้น้ำไหม
ผมงดอยู่ก่อนนะงดก่อนงดให้ตัวนี้มันหลุด
อ๋องดไปก่อนอาจจะ5 วัน 7 วัน
ครับต้องดูต้องเดินดู
ต้องเดินดูตลอด
ครับ
คราวนี้มั่นใจแล้วว่าเป็นตาดอกแล้วเริ่มให้น้ำ
ครับ ค่อยๆหยอดน้ำเข้าไป
ให้ทีละ
ให้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะไร
ครึ่งชั่วโมง
ครับแล้วก็ดูมันอีก2 วันให้ครั้ง
ไปอีกสัก 2 วันให้ครั้งอ๋อนี่นะครับท่านผู้ชมถ้าคนไหนที่
ครับ
ปลูกเงาะแล้วมันไม่ได้กินลูกนี่นะครับมันมีเทคนิคนะครับว่า พอให้ปุ๋ยตัวหน้าต่ำ70 6 16เราต้องงดน้ำมันสัก7 วัน 10 วัน
ให้เสร็จแล้ว เราตีน้ำให้มันละลายใช่ไหมครับ
ครับ
พอละลายปั๊บเราก็ดูใบแล้วทีนี้พอใบแก่
ครับ
แล้วเราก็งดน้ำ
อ๋อให้ใบมันเริ่มแก่แล้วไม่ใช่ใบเพสลาด
ครับ
ให้ใบมันแก่งดน้ำอาจจะ7 วัน 10 วันเรามาดูว่าใบมันสลดหรือยังถ้ามันสลดแล้วก็ให้น้ำสัก2 ชั่วโมง2 วันนะวันละชั่วโมง
ครับ
วันละชั่วโมง
ครับผมให้
เสร็จแล้วเนี่ยต้องเข้ามาดูว่ามันจะเป็นตาดอกหรือตาใบถ้ามันเป็นตาใบก็ต้องฉีดกดถ้ามันเป็นตาดอกแน่ๆแล้วเริ่มให้น้ำครึ่งชั่วโมงคือ30 นาที
ครับ
2 วันให้ครั้งหนึ่ง
ครับ เป็นอันนี้เฉพาะเงาะ
เงาะโรงเรียน
โรงเรียนนะครับ ครับ
ถ้าเงาะสีมันทำเหมือนกันไหม
เงาะสีทองเขาให้อีกแบบไง
อ๋อเงาะสีทองอีกแบบหนึ่ง
ต้อง เนี่ยเพื่อนของแฟนผมอ่ะเขาเก่ง
เขาชำนาญ
ครับ
อ๋อแต่คราวนี้ผมถามหน่อยว่าพอมันเป็นตาดอกออกมาอย่างนี้เนี่ยเราต้องฉีดฮอร์โมนตัวไหน
เขาทำไม่พลาด ฉีด วันนั้นผมไปให้น้องจัดให้อะไรนะพี่แจ็ค
อ๋อฉีดบำรุงดอกใช่ไหม
ใช่ครับ
บำรุงดอกน่าจะเป็นกลุ่มพวกหัวเชื้อปลานิลทองฮอร์โมนบำรุงดอก
ใช่ฮะ ครับ
ฉีดบำรุงดอกฉีดบ่อยไหมครับ
ผมฉีด7 วัน
7 วันครั้ง
ครับ
แล้วผมได้ยินเขาว่าเวลามันเป็นดอกออกมานี่เขาต้องการให้มันเป็นดอกตัวผู้เขามีฮอร์โมนมาฉีดเป็นหย่อมเป็นหย่อมจริงไหม
จริงครับ
ต้องฉีดถ้ามันไม่ฉีดมันจะผสมเกสรได้น้อย
ใช่ครับ เพราะมันอย่างเงาะโรงเรียนเนี่ยตัวผู้มันจะน้อยทางเงาะสีทองนี่ไม่ต้องฉีดก็ได้แต่ก็เรากลัวพลาดกลัวมันติดเป็นก้อนๆอย่างนี้นะเราก็ฉีด
ก็ฉีดให้มันเป็นตัวผู้บ้าง
ครับ
ฉีดเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมไม่ใช่ฉีดทั้งต้นนะ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมฉีดทั้งต้นมันจะเป็นดอกเกสรตัวผู้หมดมันจะไม่ได้ลูกนะครับ
แต่บางคน ไม่ทราบเขาผสมยังไงผสมแล้วเขาโปรยอะครับโปรยเหมือนละออง โอ้แต่ติดดีอาจารย์
โปรยเลยเอาโดรนเลยโปรย
ครับ ฉีดบางทีต้นใหญ่ๆอ่ะ
ฉีดขึ้นฟ้าเลย
ใช่ครับผมลากสายหัวฉีดเราเนี่ยแหละไปถึงกลางต้นปั๊บก็ปล่อยฟูด โพลงๆอย่างเงี้ยให้มันตกเหมือนฝน
อ๋อให้มันตกเป็นฝน อ๋ออันนี้ก็ได้ผลนะครับน่า
ถ้าเราฉีดเป็นตัวผู้ทั้งต้นนะขาวทั้งต้นเลยนะ ต้องอัดน้ำ พออัดน้ำปั๊บทีนี้ดอกตัวผู้มันร่วงหมดแล้วนะที่แรกเหลือแต่ก้าน
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวมันขึ้นมามันจะขึ้นโอ้โหทีนี้ ลูกขึ้นเลย
อ๋อ
ผมเคยทำปีนั้นทำไม่เป็นอ่ะสองคนกับพ่อพ่อเขาบอกเฮ้ยลูกเขาบอกว่าผสมตัวผู้ฉีดทั้งต้น
ครับ
ดี ผมก็ฉีดเลย
<laughs>
พอฉีดมาปั๊บพ่อมาดูลูกเป็นตัวผู้หมดแล้วผมเลยไม่เข้าสวน4 วัน4 วัน พ่อเขามาเขาเดินอีก
<laughs> คิดว่าไม่ได้แน่เที่ยวรุ่นนี้
ครับ พ่อเขาบอกโอ้โหลูกมันขึ้นทั้งต้นเลย แต่ทีนี้มันอย่างเสียเผาอ่ะสวนเสียเผาเขาจะฉีดอย่างนั้น
ครับ
เขาจะทำเงาะล่า
อ๋อ
แล้วเขาติดของเขาติดดีมาก
พอไอตัวเกสรตัวผู้มันเริ่มร่วงไอตัวเมียมันกลับติดใช่ไหม
ครับตัวเมียไอ้ที่มันร่วงไอ้เป็นตัวผู้ร่วงอะไรตรงนั้นน่ะแล้วเดี๋ยวมันขึ้นมาอย่างมันขึ้นเป็นกิ่งไง
อ๋อ เออ เออเออ
อย่างกิ่งดอกมันยาวยาวยาวมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันขึ้นเป็นลูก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 
อ๋อ
เนี่ยลูกแต่ลูกเล็กๆอ่ะ
คือไอฮอร์โมนตัวนี้เราฉีดช่วงที่มันดอกยังไม่บาน
ดอกบานบานครึ่งครึ่งช่อ
บานครึ่งช่อนะครับท่านผู้ชมคือดอกบานครึ่งช่อ
ครับ
ค่อยฉีด
ครับ
ดอกตูมไม่ฉีด
ดอกถ้าเป็นดอกตูมผมไม่เคยฉีดเลย
ยังไม่ฉีด ยังไม่ฉีดกันเขาจะต้องหมายถึงว่าช่อดอกเริ่มบานบ้างแล้วไม่บานบ้างแล้วอะไรนี้
ครับบานประมาณครึ่งช่อ
ครึ่งช่อหมายถึงว่าช่อยาวๆนี่บานไปครึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฉีดฮอร์โมนตัวนี้เขาเรียกฮอร์โมนอะไรนะฉีด
ผมไปบอกเขาเอา
ฮอร์โมนตัว
ตัวทำตัวผู้
อ๋อฮอร์โมนตัวผู้
ผมใช้ของโซตัส
อัตราการใช้เท่าไหร่ครับ
ผมใช้ถังเล็กๆอย่างเงี้ยถังสะพายหลัง
น้ำ1,000 ลิตรนี่ โอ้ สั่ง20 ลิตร
ครับแล้วเดี๋ยวเราไปเราก็จะมีอย่างเงี้ยไปถึงก็เดินฟูด ฟูด
อ๋อกดฟุตกดฟุตกดฟุตไปเฉยให้เป็นหย่อมๆ
ครับ
ตัวนี้แต่ถ้าน้ำเป้หนึ่งเราใช้เยอะไหม
น้ำเป้20 ลิตรเขาใช้1
20 ลิตร
ลิตรต่อ 1.5 ซีซี
1 ลิตรต่อ 1.5 ซีซี
ครับ
ถ้า10 ลิตรก็ประมาณ
15
15 ซีซี ถ้า20 ลิตรก็ประมาณ30 ซีซี
ครับ
30 ซีซีผสม
ครับ
ไม่ต้องผสมอย่างอื่นเลยไปฉีดเลย
ครับ
ต้องผสมสารจับใบไหม
ไม่ฮะ
ไม่ฉีดพ่นได้เลยมันเป็นชนิดน้ำใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ท่านผู้ชมได้ความรู้นะครับมาส่วนนี้ได้ความรู้ระยะนี้เราต้องให้อะไรไหม นี่ระยะนี้
ไหนฮะ
นี่ระยะนี้
อ๋อระยะนี้เราได้ฉีดเร่งดอกไปเอ้ยฉีดเร่งผลได้เลย
เร่งผลอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ที่ใช่ฮะใช่
เร่งผลอย่างเดียวตัวนี้คือเร่งผล
มันเหมือนก็ ใช่ตัวทุกลูกอ่ะ
คานี้นี่ช่วงนี้เราต้องแต่งลูกแต่งอะไรไหม
ไม่อะครับ
ปล่อยเลย
ครับ
แล้วเขาจะสลัดเอง
ครับ
ถ้ามันดกจัดๆนี่ต้องมาแต่งออกไหม
มันไม่ขึ้นดกจะจัดมันก็จะเป็นขี้คลอกอะครับ
ดกจัด อ๋อนี่เขาเรียกเป็นอะไรนี่
อันนี้ติดฮะไม่เป็นไร
ไอตัวนี้มันเกิดอะไรนี่
อันนี้มัน เหมือน
ที่เขาเรียกขี้คอกไหม
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้มันเกิดเชื้อราหรือเกิดอะไรนี่
มันเหมือนจะมีหนอน
อ๋อ
ครับหนอนมันกินในขั้ว
หนอนอาจจะมาเจาะกินในขั้ว พวกนี้ร่วงก็ปล่อยร่วงไป
ครับ
ถ้าระยะนี้รักษาง่ายไหมดูแลง่ายไหมครับ
ตอนนี้เริ่ม
ต้องฉีดยาไหม
ต้องฉีดยาลายาอะไรอย่างเงี้ย
ลาอย่างเดียว
ไม่นะ
แมลงเจาะมันเจาะไหม
แล้วก็ยาหนอน
หนอนมันจะเริ่มเจาะตอนที่มันเบ่งหรือว่าช่วงนี้เลย
ช่วงนี้ฮะมันอยู่ตอน ถ้ามันดอกมันไม่สลัดได้ไหมเป็นช่อดำออกมาอย่างเงี้ย
เป็นช่อ
แล้วมันไข่มันจะอยู่
อ๋อ
แล้วเวลานั้นมันก็จะโตมาพร้อมกับพวกนี้เลย
จะแตกออกไป อ๋อออกมาพร้อมกัน
ครับ
ปีนี้เป็นหลายรุ่น
ปีนี้
นี่รุ่นนี้ยังมีหวังไหม
มัน ไม่
ไม่หวังแล้วหวังรุ่นนี้
ครับ มันเนี่ยอาจารย์มันหนาว3
<laughs>
รอบฝน 3 รอบ
ปีนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตะลุยสวนลุงตันนะครับผมหวังว่าท่านที่เข้ามาชมคลิปวันนี้จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ